เจริญธรรมสำนึกดีปีใหม่ Happy New Year พวกเราทุกคนนะ ขอความเป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจจงมีแด่พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะ ก็ในโอกาสปีใหม่ นะชีวิตใหม่ Happy New You เราก็ต้องมาเป็นคนจน มาเป็นคนจนแล้วก็ต้องสุขสำราญเบิกบานใจด้วยนะ มันถึงจะ happy แล้วก็ new เป็นยังไงจนและสุขสำราญเบิกบานใจ ก็ต้องเป็นคนมีศีล มีศีลแล้วก็ต้องยินดีในศีลที่เรามี ข้อปฏิบัติต่างๆสร้างความยินดีต้องบิ้วอารมณ์นะ บิ้วให้มันสุขสำราญเบิกบานใจ มันก่อนได้ยินพ่อครูท่านได้กรุณา อธิบาย ทำยังไง coefficient ท่านก็บอกสั้นๆง่ายๆมากเลย บอกว่า ก็นี่แหละทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบาน ก็คือสุขสำราญเบิกบานใจ อย่าปล่อยอารมณ์ให้มันเศร้าหมอง ให้มันหม่น แม้น้อยนิดเนี่ยรู้เท่าทันว่ามันอารมณ์ชัก ไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อย happy แล้วมันเฉื่อยมันช้ามันไม่กระตือรือร้นเนี่ยต้องบิ้วอารมณ์ ต้องปรับก่อน พอเราปรับ ใจได้แล้วเนี่ย ต่อไปก็ วจีกรรมมโนกรรมก็พยายามนะปรับให้มันดีอ่ะนะให้มันเป็นสุจริต ปรับจากทุจริตให้เป็นสุจริต สุจริตแล้วก็สุจริตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เราก็จะพบกับ ความสุขสำราญเบิกบานใจ สมกับ Happy New You อนุโมทนาพวกเราทุกคนสาธุ